เริ่มต้นกันด้วยข่าวแรกของเรานะครับแฟนคลับเนี่ยเป็นห่วงมากหลังจากที่เพจนางรองฉันไม่ใช่นางเอกครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพนะครับรถตู้เนี่ยเสียหลักพุ่งชนกับต้นไม้ครับซึ่งก็เป็นนักร้องดังที่หลายๆคนรู้จักนั่นก็คือพี่เอมหาหิงค์นักร้องวงดังนั่นเองครับพร้อมด้วยมือกีตาร์แล้วก็มือกลองนะครับประสบอุบัติเหตุในพื้นที่ตำบลหัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับเบื้องต้นก็ทราบว่ากลับมาจากการเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็กำลังจะเดินทางไปเล่นที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งอาการของพี่เอเนี่ยคือหนักสุดนะครับคือเย็บที่หน้าผากเนี่ย11 เข็มด้วยกันกระดูกสันหลังหัก2ข้อแพทย์ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดครับก็ฝากถึงแฟนๆของวงมหาหิงค์นะครับก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงกันจำนวนมากซึ่งเพื่อนร่วมวงการก็ต่างเป็นห่วงนะครับส่งกำลังใจให้กับวงมหาหิงค์ไม่ว่าจะเป็นทั้งออยแสงสินวงกลมแล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียวครับ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ